สวัสดีนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็ จะมาแนะนำค่ะเทคนิคในเรื่องของการปรับแต่งใบหน้านะคะ ก่อนนอนกันนะคะ แล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ยถ้าใครสะดวกไปเจอหมอได้ที่สาขาสยามสแควร์ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำค่ะการปรับรูปหน้าให้ดูเรียวแล้วก็เข้ารูปขึ้นนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็จะมีเทคนิคนะคะ ที่เจ็บน้อยมากแล้วก็สวยงามนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยราคาประหยัดด้วยนะคะ เรามีโปรแกรมการฉีดโบท็อกซ์นะคะ เพื่อลิฟต์กรอบหน้าทำให้หน้าเนี่ยเรียวแล้วก็เข้ารูปขึ้นนะคะ โบท็อกซ์ราคาพิเศษด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ การใช้โบท็อกซ์ก็จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนค่ะ แล้วก็ทำให้หน้าของคนไข้เนี่ยดูเด็กแล้วก็ดูอ่อนเยาว์ขึ้นนะคะ และที่สำคัญเนี่ย ราคาประหยัดด้วยนะคะ วันนี้ก็มาแนะนำเทคนิคสวยง่ายๆก่อนเข้านอนกันนะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่อยากทำเครื่องก็สามารถเข้ามารับบริการตัว Ultra HIFU ได้นะคะ มีราคาพิเศษให้กับสมาชิกทุกคนด้วย แล้วก็ในเดือนนี้นะคะ มีของแถมมูลค่า 30,000 บาท ให้กับสมาชิกทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับบริการนะคะ ใครที่สนใจแพ็กเกจอะไรนะคะ ก็ทักหาแอดมินได้นะคะ วันนี้นะคะเราก็มีโปรแกรมนะคะ ที่จะช่วยให้หน้าคนไข้เรียวนะคะ ก็ใช้โบท็อกซ์ง่ายๆเลยนะคะ เจ็บน้อยมาก ราคาประหยัดด้วยนะคะ ก็จะช่วยให้หน้าคนไข้เนี่ยเข้ารูปแล้วก็ดูสวยงามมากขึ้น อีกเทคนิคหนึ่งนะคะก็คือการใช้การฉีดไหมเพื่อกระชับผิวค่ะ เรามีโปรแกรมฉีดไหมกระชับผิวราคาโปรโมชั่นนะคะ มีราคาเริ่มต้นที่ 3,000 บาทนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาลองรับบริการได้นะคะ แล้วก็มีโปรแกรมการฉีดฟิลเลอร์ค่ะ เพื่อปรับเสริมรูปหน้าให้ดูเข้ารูปแล้วก็ดูเด็กดูอ่อนเยาว์ขึ้นนะคะ มีราคาพิเศษ 1 cc 4,000 บาท 2 cc ลดเพิ่มนะคะ เหลือเพียง 6,999 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีของแถมพิเศษให้กับสมาชิกด้วย แล้วก็ใครที่สนใจร้อยไหมเพื่อปรับโครงสร้างใบหน้า ยกกระชับแก้ปัญหาความหย่อนคล้อย เรามีโปรแกรมร้อยไหมลดราคาเพิ่มเติมให้คนไข้ 5,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ เพื่อนๆที่สนใจก็เข้ามาพบหมอได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ สาขาสยามสแควร์นะคะ เราย้ายมาอยู่ตรงข้ามกับสยามพารากอนนะคะ อยู่ที่สยามสแควร์ซอย 6 ค่ะ เพื่อนๆที่สนใจก็แวะมาเจอกันที่สยามสแควร์ได้นะคะ เรามีบริการเลเซอร์ด้วยนะคะ เรามี Pico เลเซอร์ลดราคาเหลือ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็เรามีโปรแกรมฉีดหน้าใส นะคะ เป็นตัว Meso White คอลลาเจน เป็นตัวคอลลาเจนสกัดเข้มข้นพร้อมวิตามิน 3 เข็ม 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีโปรแกรมฉีด fat สลายไขมันค่ะ 3 เข็ม 1,000 บาทเช่นเดียวกันนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องรูปร่าง ใบหน้าเข้ามาปรึกษาได้เลยนะคะ แล้วเราก็มีบริการยาลดน้ำหนักค่ะ 250 บาทต่อสัปดาห์เท่านั้นนะคะ เพื่อนๆที่สนใจก็แวะมาเจอหมอได้นะคะ วันนี้ก็มาแนะนำโปรแกรมราคาเบาๆนะคะสำหรับสวยแล้วก็ คนไข้ก็จะได้คุ้มค่าใช้จ่ายได้ แล้วก็ได้ความสวยกลับบ้านด้วยนะคะ ไปรับบริการได้เลยทั้ง 4 สาขานะคะ วันนี้ลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ